ดูเรื่องของข่าวอาชญากรรมที่ช่วงนี้จริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครของเรานะครับไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับไปพบเรื่องของชิ้นส่วนมนุษย์ที่ขาดครึ่งท่อนลอยน้ำอยู่ในคลองพระโขนงนี่แหละครับหลังหมู่บ้านพกามาศแล้วก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นเป็นเพศหญิงนะครับอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีที่เสียชีวิตมาแล้ว เจ็ด วัน ก็คาดว่าน่าจะถูกฆ่าแยกชิ้นส่วน ยัดใส่ถุงพลาสติกแล้วก็นำมาทิ้งในคลองด้วยครับโดยเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาได้รับแจ้งเหตุว่าพบชิ้นส่วนมนุษย์ลอยน้ำอยู่นะครับในคลองพระโขนงที่บริเวณท่าน้ำหลังหมู่บ้านพกามาศภายในซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสี่ แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนาที่เกิดเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณใต้สะพานเข้าหมู่บ้านพกามาศเนี่ยแหละครับพบชิ้นส่วนมนุษย์ตั้งแต่ช่วงช่องท้องนะครับไปถึงเชิงกรานไม่มีช่วงบนนะครับคือศีรษะแล้วก็แขนเพศหญิงอันนี้เป็นเพศหญิงนะครับสำหรับศพที่เจออายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงเจ็ด วันด้วยกันมีเชือกผูกเอาไว้กับท่าน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับสภาพศพนั้นคว่ำหน้าไม่มีเสื้อผ้าผิวหนังลอกออกมาแล้วด้วยเนื่องจากเปื่อยยุ่ยเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานนี่แหละครับโดยที่บริเวณเอวด้านซ้ายมีลักษณะคล้ายๆร่องรอยฉีกขาดเป็นความยาวประมาณสามเซนติเมตรด้วยนะครับจากการไปสอบสวนนายวีระสมพรเลิศรัตน์อายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นอาชีพของเป็นอาชีพกุ๊กของร้านอาหารแห่งหนึ่งนี่แหละครับให้การบอกว่าก่อนหน้าที่ตัวเองนั้นจะมาพบศพตนได้ซ่อมเรือที่ใช้รับส่งนักเรียนเมื่อเสร็จแล้วก็เลยนำมาลองเครื่องภายในคลองพระโขนงซึ่งอยู่ติดกับบ้านของตนเมื่อถึงจุดเกิดเหตุใต้สะพานดังกล่าวตนก็ได้เห็นชิ้นส่วนมนุษย์ลอยตามน้ำมานะครับจึงได้ใช้เชือกผูกเอาไว้นะแล้วก็นำเอาเข้าฝั่งก่อนที่จะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รับทราบในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาสันนิษฐานครับว่าอาจจะถูกฆ่าหันศพศพน่าจะถูกแยกชิ้นส่วนใส่ถุงมาและกระแสน้ำก็พัดทำให้ถุงฉีกขาดตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบกับสถานีตำรวจนครบาลใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีการรับแจ้งเหตุผู้ที่สูญหายหรือไม่และจะทำให้ทางด้านฝ่ายสืบสวนนั้นลงพื้นที่ตรวจสอบตั้งแต่ช่วงประตูน้ำเพชรบุรีไปจนถึงสุดคลองของพระโขนงตรงนี้ด้วยนะครับส่วนผลการชันสูตรคงต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดจากทางแพทย์อีกครั้งทางนี้ถ้าหากประชาชนที่มีญาติหรือว่าคนรู้จักสูญหายสามารถจะติดต่อขอดูศพได้นะครับที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลคลองตันครับ